เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับงานแปลงระบบ จานจ่าย อย่าง รถเก่านะครับ รถเก่าอย่าง Toyota 5K นะครับ เครื่องคาบิลนะครับ ตอนนี้ ก็ได้ทำการแปลงระบบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นชุดคอยล์แยกนะฮะ แล้วก็ CDI อยู่ข้างใต้นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ ใช้แบตเตอรี่ในการ test เป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ในการ test ถ้าเป็นแบตเตอรี่รถยนต์ก็จะแรงขึ้นกว่าอีกนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ จะทำการ test ไฟระบบคอยล์แยกนะครับ ว่าไฟแรง ได้ยังไงขนาดไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้แปลงระบบกับจานจ่ายเป็นที่เรียบร้อยในการ test ก็คือจะหมุนในตัวจานจ่ายนะครับ แล้วก็ ลักษณะที่ว่าเรายึดกับตัวเครื่องแล้วก็เครื่องปั่นให้เนี่ยนะครับ ก็จะผลิตไฟออกมาที่ฝาครอบกะลาแล้วจากนั้นหัวนกกระจอกก็จะยิงเข้าไปในแต่ละสูบนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับผม ไฟแรงมากนะครับ ไฟแรงที่ว่าดังสนั่นเลยนะครับ อันนี้คือพอเรายึดกับตัวเครื่องพอเรา สตาร์ทนะครับ ปุ๊บมันก็จะหมุนก็ เกิดทำให้ประกายไฟออกมา วิ่งไปยังสายหัวเทียนนะครับ แล้วก็ ทำให้การ ได้ผลลัพธ์ในการจุดระเบิดแล้วเครื่องก็จะติดไฟก็จะแรงๆอัตราเร่งดีนะครับ